ก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีนะครับเขียน blockdit บน PC นะครับเชื่อว่าหลายๆคนนะครับที่เขียน blockdit เนี่ยอาจจะเขียนอยู่บนสมาร์ทโฟนกันซะส่วนใหญ่นะครับบางคนอาจจะไม่ได้ใช้ในส่วนของ PC เนาะตอนนี้ก็ผมผมเนี่ยได้เขียนเล่นนะครับเป็นสองเพจนะครับเพจที่หนึ่งนะครับตัวนี้ Up to Me Channel เพจนี้เนี่ยทำไว้นะครับเพื่อว่าจะโปรโมทในส่วนของคลิปวิดีโอใน YouTube ของเราของผมนะครับเวลาที่ผมลง YouTube เนี่ยผมก็จะเอาคลิปวิดีโอลิงก์แล้วก็ลิงก์เนี่ยมาแปะด้วยนะครับเพื่อว่าจะได้มีคนเข้ามาเห็นด้วยนะครับตอนนี้ผู้ติดตามน้อยๆนะมีอยู่แค่สิบสี่คนเองนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเพจนะครับก็เขียนเกี่ยวกับเรื่องราวทั่วไปนะครับตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดคนนะครับผมก็จะเขียนหลักๆเนี่ยจะเขียนบน PC ซะส่วนใหญ่นะครับเวลาใส่รูปเวลาพิมพ์มันจะง่ายนะครับใน blockdit เนี่ยนอกจากที่จะใส่ในส่วนของบทความตัวนี้แล้วได้เนี่ยเราก็สามารถที่จะใส่เป็นวิดีโอก็ได้นะครับหรือว่าจะใส่เป็นพอดแคสต์พอดแคสต์เนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับเราฟังรายการวิทยุนั่นเองนะครับทีนี้ล่ะเราก็อันนี้เป็นบทความที่ผมเขียนคร่าวๆเล่นๆไปนะก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับแอป Money Season นะครับนะครับเพจนี้นะครับใครอยากจะเข้ามาดูตัวอย่างการเขียนก็มาดูได้นะครับทีนี้เวลาเขียน blockdit เห็นไหมเราเวลาเราเขียนเนี่ยเริ่มต้นเราก็จะมาที่คำว่าบทความนะครับสร้างโพสต์ใหม่ใช่ไหมเลือกที่บทความตัวนี้นะครับเราก็จะเริ่มเขียนใส่ข้อความอะไรต่างๆที่เราต้องการจะเขียนตรงนี้นะครับแต่แล้วเวลาเราเขียนบทความนะครับเราก็จะพิมพ์พิมพ์พิมพ์ใช่ไหมเข้าไปเข้าไปขึ้นแถวใหม่เราก็กดตัว enter นะครับถ้าเราจะเพิ่มขีดขีดขั้นหน้าเนาะขั้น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 หน้ากระดาษขั้นหน้ากระดาษไม่ใช่ขั้นหน้ากระดาษขั้นแถวนะครับก็ต้องเลือกตรงนี้เนาะเนาะมันก็จะมีแถวใหม่พวกเนี้ยเวลาเพิ่มรูปภาพก็มาที่กล้องนะครับพวกนี้เนาะบางทีอาจจะไม่ถนัดนะครับแต่ถ้าเราเขียนในในส่วนของคอมพิวเตอร์นะครับเรามาที่ Google นะครับเปิด Google ขึ้นมานะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า blockdit เสร็จแล้วเราก็มาที่เว็บไซต์นะครับ blockdit ได้เลยนี่นะครับก็เวลาเราเข้ามาที่หน้า blockdit เราก็มาที่หน้านี้ได้เลยเนาะเรามาใช้บน PC ผมว่าสะดวกกว่านะครับถ้าใครยิ่งเป็นคนที่พิมพ์เก่งๆอ่ะเนาะสามารถที่จะพิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับพิมพ์ไปในนี้ได้เลยนะอย่างที่อ่าผมมาที่เพจของผมสักนิดนึงแล้วกันนะครับมาที่เพจใช่ไหมเวลาเขียนก็เหมือนกันเลยนะครับเรามาที่สร้างโพสต์ใหม่ใช่ไหมเราก็เลือกบทความนะครับแล้วก็พิมพ์นะอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆต้องการจะเขียนเนาะใส่บทความเข้าไปนะครับเวลาใส่รูปก็มาที่ตรงนี้เห็นไหมจะมีรูปกล้องเราก็ใส่รูป อ่ารูปภาพตัวอย่างก็ขึ้นมาแล้วนะครับ คือถ้าเราเอารูปภาพที่มันมีเครดิตเนาะเราก็ให้เครดิตเขาด้วยนะครับ เครดิตภาพมาจากไหนเราก็ใส่เครดิตภาพไปนะครับ แล้วก็เราก็ใส่บทความนะครับ ทิมที่แท็บนะครับ ใส่บทความที่เราต้องการจะพิมพ์นะครับ Enter ก็ขึ้นแถวใหม่นะครับ แต่ถ้าต้องการที่จะคั่นหน้ากระดาษนะเอ้ยไม่ใช่คั่นหน้ากระดาษนะคั่นขีดเส้นเนาะเพิ่มเส้นคั่นตรงเนี้ยเราก็ใส่ตรงนี้ปุ๊บเส้นคั่นมาแล้วใช่ไหมเราก็มาพิมพ์บทความต่อ ง่ายนะครับ ยิ่งคนที่พิมพ์ดีดไวๆนะครับคนพิมพ์ดีดล้าสมัยจังพิมพ์พิมพ์บนคอมพิวเตอร์เก่งๆนะครับ ก็จะสะดวกในการทำพวกนี้จะดีกว่าเนาะแล้วก็เราก็มาเลือกแล้วก็จิ้มคำว่า post เลือกหมวดหมู่เนาะเรียบร้อย เลือกหมวดหมู่เรียบร้อยนะครับเราก็จิ้มคำว่า post ทันทีได้เลยนะครับ สามารถที่จะเป็นบันทึกฉบับร่างไว้ก่อนเดี๋ยวกลับมาแก้ไขใหม่ก็ได้นะครับ คือพิมพ์ไว้สักครึ่งเรื่องเนี้ยแล้วเดี๋ยวว่างๆก็มาพิมพ์ใหม่นะครับหรือจะกำหนดเวลาในการโพสต์ก็เลือกเอาโพสต์ทันทีก็ทำได้นะครับ ผมว่าสะดวกดีนะครับสำหรับวิธีการโพสต์ blockdit การเขียน blockdit บน PC นะครับโอเคนะครับผมว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังครับผม สวัสดีครับ